คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นแลงของวันที่9มิถุนายน 2565 แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะซึ่งมื้อเช้านี้นะคะ แอดก็ได้โทรหาพ่อแต้มเทื่อหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าข้อมูลที่แอดได้มาบ่ชัดเจนเท่าใดคือประมาณว่าได้บ่ครบเบิดนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็เลยโทรหาพ่อแต้มอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าจะได้เทิงตัววิ่งตัวเด่นตัวรองครบสูตรแล้วก็สิได้สอเล่าคักๆเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ไปฟังนำกันเลยนะคะ ว่าพ่อแต้มสิว่าจังใดนะคะท่านผู้ชมค่ะเชิญรับชมรับฟังด้วยกันเลยค่ะ ดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พ่อแต้มคะขออนุญาตขอแนวทางลาวพัฒนาค่ะพ่อแต้มคะ
ครับ
ค่ะพ่อแต้มว่างแล้วบ่เนาะ
เอา ครับว่างอยู่ครับ
โอ้ค่ะค่ะพ่อแต้มคะขอแนวทางลาวพัฒนา ประจำวันที่10มิถุนายน2565ค่ะพ่อแต้มคะ
ครับผม
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะพ่อแต้ม
อ๋อพร้อมแล้วเอา
ค่ะ
หลักสิบ
หลักสิบค่ะ
4 5 6
4 5 6
หลักหน่วย901
หลักหน่วย901
ครับ จับคู่
จับคู่49 40 41เนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับผม
50 59 50 51
ครับ
69 60 61พ่อแต้มวิ่งตัวใดรองตัวใดคะ
ครับ เน้นติด9 รอง1
ติด 9รอง1เนาะ
ครับ
ติด9รอง1ตัวแรกของพ่อแต้มนี่ต้องได้กลับต้องได้หยังบ่ค่ะหรือตรงๆเลย
ตรงๆนะครับ ที่ผ่านมาตรงๆแล้วแต่ว่าไปหน้าเฮาก็คาดว่ามันก็สิตรงๆคือเก่าล่ะครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็นั่นก็เฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะให้ FC พิจารณา
อันนี้เฮาเว้าย้อนหลังมันก็ตรงๆนั่นล่ะ
แต่อนาคตก็บ่รู้จักคือกันเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นครับอันนั้นก็เว้ากันซื่อๆเว้ากันตรงๆแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ FC ได้พิจารณาเอาเนาะพ่อแต้มเนาะไปกลับเอา
ครับผม
หรือหนักโตตรงโตกลับเบาๆก็ได้เนาะค่ะพ่อแต้มเนาะ
แม่นครับ
ค่ะมื้อวานนี้พลาดเนาะพ่อแต้มเนาะแต่ว่า
โอ้ยว่า
เน้นศูนย์ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ลงบอกเขาเจ้าว่าเน้นศูนย์
ครับ
คันให้ตั้งแต่โตตรงเขาเจ้าไปโลด
ซุมซองอื่นมาเอา
แต้มเดียว180
ซุมซองอื่นมาเอาผมก็ให้เน้นติดศูนย์ล่ะ
อืม บ่ได้บอกเขาเจ้าเน้นคันบอกเน้นนี่โอ้ยได้เลยหั้นแหล้วเพราะเขาเจ้ามักวิ่งซุมเขาเจ้าเล่น
ครับ
หวยลาวอะค่ะ
ครับ
ค่ะพ่อแต้มมีหยังสิฝากถึง FC บ่คะ
ครับก็ขอฝาก FC ทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามเจ๊นางพาโชคบ่ครับ
เจนางนำโชคค่ะ
โอ้เจ๊นางนำโชคเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับเนาะพิจารณาเบิ่งก่อนจะเอาไปลงทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พ่อแต้มก็ คือคำนวณก็คำนวณย้อนหลังเนาะครับเนาะถือว่าทุกงวด
ค่ะ
ไปนากับพ่อแต้มก็บ่รู้คือกันว่ามันสิเดินต่อได้บ่
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็ขอให้ FC ทุกคนเนาะครับเนาะใช้วิจารณญาณ ในการเอาไปลงทุนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็มีแค่นี้ขอให้โชคมันเนาะครับเนาะทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง
ค่ะ
มาติดตาม
ค่ะ
ครับ
พ่อแต้มคะกราบขอบพระคุณมากนะคะพ่อแต้มคะที่ให้ตัวเลขแนวทาง
ครับ ครับผม
มาให้แอดได้เป็นสะพานบุญเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ก็ขอให้พ่อแต้มสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
ได้มีมันสมองอันแจ่มใสเฮ็ดสูตรเลขต่อไปนะคะพ่อแต้มคะ
ครับผม
ขอให้โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยค่ะท่าน พ่อแต้มคะ
ครับครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อแต้มคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม ลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมคะ มื้อเช้านี้แอดก็ได้อัดไปเที่ยวนึงแล้วแต่ว่าบ่ละเอียดนะคะ ก็เลยมาเอาอีกรอบสองได้เสียงพ่อแต้มไปพร้อมนะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางที่พ่อแต้มได้ให้มานี่นะคะ พ่อแต้มให้ หลัก10 4 5 6นะคะท่านผู้ชมคะ หลักหน่วยพ่อแต้มให้901นะคะ จับคู่พ่อแต้มก็มี49 40 41 59 50 51 69 60 61พ่อแต้มบอกว่าวิ่ง9ล่อง1นะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่ง9รอง1เด้อท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ประจำงวดวันที่10มิถุนายน2565นะคะ วิ่ง9ล่อง1ท่านผู้ชมอย่าลืมลูดไว้อย่าลืมวิ่งไว้นะคะ มื้อวานนี้แอดบ่ได้ลง ว่าลูดศูนย์ เข้าลูดศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม จะเข้าตรงๆเลยไม่มีกลับแต่ เฮาก็บ่ประมาทเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเฮาก็กลับไว้ กันทุนไว้แน่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม ที่ เพิ่นบอกว่าที่ผ่านมาก็คือบ่พลาด ไปทางหน้าจักสิเป็นจั่งใดเพิ่นก็บ่รู้จักคือกันเพราะว่า มันเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มันเป็นแนวที่แบบบังคับบ่ได้เกณฑ์กะเกณฑ์บ่ได้ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้นำไปพิจารณา ได้นำไปคัดกรองได้นำไปเฮ็ดการบ้านอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ไปเปรียบเทียบกับของอาจารย์อื่นหรือ จะจัดเลยก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม ที่แอดได้ติดตาม พ่อแต้มแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมฟังเสียงเพิ่นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ พ่อแต้มเป็นผู้มีความสามารถในการเฮ็ดตัวเลขบ่ว่าสิรัฐบาลไทยบ่ว่าสิรัฐบาลลาวนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้นำตัวเลขไปพิจารณาลาวพัฒนามื้อวันที่ 10 2 ทุ่มครึ่งนะคะ คือมื้ออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ โชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมาดปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางไปไสขอให้เดินทางปลอดภัยไร้กังวล เหยียบแผ่นดินใดขอให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ